ครับผมสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ลานลีครับสุรินทร์สุรินทร์ครับสุรินทร์ครับ นะครับ ครับ นี่เราก็ต้องออกล่าครับออกล่า ตอนนี้ออกล่าครับ
ล่าอย่างเดียวครับล่าอย่างเดียวครับ
ตอนนี้ครับก็กำลังออกหาเสบียงแล้วครับไม่ใช่ออกล่าแล้วครับ ออกหาเสบียงครับ ซ้อมคอครับซ้อมคอไว้พรุ่งนี้ ตอนนี้ครับอยู่สุรินทร์ครับเมืองช้างเมืองช้างเด้อ ครับ ตอนนี้ก็แบสซาวครับโชเฟอร์ครับเพราะผมไม่รู้เส้นทางครับผม ครับ ครับ ตอนนี้ก็ ครับติดไฟแดงครับผม แล้วเขาพาไปไหนก็ไม่รู้เขา ครับ ตอนนี้เราอยู่ตรง ศาลากลางจังหวัดนะครับติดไฟแดงอยู่ครับ
มีช้างแต่
ครับเมืองช้างของแท้ครับ ครับผม เดี๋ยวช่วงนี้ครับกับ อ้าว ครับ ช่วงนี้ครับก็ เราก็หาชมบรรยากาศ กลางดึกนะครับรอบค่ำนะครับของเมืองสุรินทร์นะครับกับแบ๊สาวครับวันนี้เรามา3 วัน 2 คืนครับแบ๊สาวครับตอนนี้ครับมา เขามาเที่ยวอะไรเล่นน้ำอะไรนะจ๊ะ
ทุ่งกุลาร้องไห้
ทุ่งกุลาร้องไห้นะครับพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวเราไปทุ่งกุลาร้องไห้ นะครับ มากันนะครับ แต่ตอนนี้เรามา ลาลากันก่อนนะครับลาลากัน ร้านเสบียงครับหาร้านเสบียง เอาอะไร เอาผมช่วยกองนั้น ครับ ครับผมสวัสดีครับพี่ครับ ฮะ เอาละมา ครับก็ตอนนี้เราอยู่ร้านนะครับก็กำลังซื้อเสบียงนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวติดตามช่องใหม่ของ กินเที่ยวช็อป กินเที่ยวร้องช็อปนะครับมุมฟาร์ม อาจารย์ครับผมกลุ่มนึงอะ ของผมดากลุ่มนึง ก็บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับเนาะ ที่เมืองสุรินทร์นะครับ ตอนนี้ นะครับ ที่เมืองสุรินทร์ นะครับ ก็จะ เต็มไปด้วยรถนะครับ ก็ลักษณะเหมือนเมืองโคราชบ้านเองเนี่ยแหละแก ครับ จานพอไหมล่ะเราผมนึง เอาผมเพื่อผมนึง เราไอ้กลมนึงไหมผมช่วยเอาอีกเอากลมนึง ก็เผื่อ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับตอนนี้นะครับเนาะอยู่กับอุ้มฟาร์มนะครับกับการออกทริปนะครับออกทริป นะครับ กับการออกทริปเมืองสุรินทร์นะครับเนาะ รอบนี้3 วัน 2 คืนครับแล้วก็รอบหน้าครับอีก10 วัน 9 คืนนะครับเนาะ นะครับ นะครับก็ เป็นบรรยากาศที่ นะครับสนุกนะครับ ครับสวัสดีครับ พี่ดี้พี่ตุ๊ครับผมที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ สวัสดีครับ ก็บรรยากาศครับก็ตอนนี้ออกมา ล่องหลาตีกันทั้งหน่อยครับผม แบตหมดครับเดี๋ยวขออนุญาตชาร์จแบตครับผม แป๊บหนึ่งครับ ครับก็บรรยากาศที่นี่ก็คึกคืนครับคึกคืนพอสมควรนะครับ เฮ้ น้ำแข็งถือดีกว่านะเอาของแพงใส่ก่อน <laughs> เอาของแพงใส่ดีกว่า ครับก็แบสซาวก็กำลังหาเสบียงครับแบสซาว ขาดไม่ได้ครับขาดไม่ได้แบสซาวบอก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวครับขออนุญาตเตรียมตัวครับพร้อมเดินทางครับสวัสดีครับพี่นกครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับเตรียมตัวก่อน ครับตอนนี้อยู่สุรินทร์ครับอยู่สุรินทร์นะครับ ครับ วันนี้มาออกทริปครับผม ออกทริปครับ กระบาด ครับเจน ไม่ร้อนนี่อุ้มโอ้ก็พอดีก็กลับมาจาก LA ก็ร้อนนิดหน่อยครับเมืองไทยครับผม ครับเมือง ก็อากาศร้อนไงครับเลยต้องหาเที่ยวครับผมนะครับ ตอนนี้ก็โอ้รถติดเถอะแกเอ้ย ครับสวัสดีครับพี่ทืมครับเสี่ยทืมเราครับผม ตอนนี้อยู่สุรินทร์ครับผม ก็กำลังอาจารย์แบ๊กำลังพาไปหาผู้สาวครับ ครับอาจารย์แบ๊พาไปหาผู้สาวครับ
จัดเต็มจัดเต็ม
ครับกำลังหาเด็กอยู่ครับ <laughs> กำลังหาเด็กครับ ตอนนี้กำลังหาเส้นทางไว้ครับหาเส้นทางไว้ครับเพราะว่าอยู่2 คืนครับ <laughs> ล้อเล่นครับพอดีมาซื้อเสบียงครับผมนะครับ มาซื้อเสบียงครับ ก็ออกมาหาซื้อเสบียงมาดูเส้นทางนะครับ ว่าจะไปเที่ยวไหนกันดีอะไรอย่างนี้ครับผม นะครับพูด ร้อนแท้แกเอ้ยครับร้อน
ตะวันแดงกันนะครับผม
ร้อนครับตะวันแดงก็ไม่แน่อาจจะไปตะวันแดงครับ ถ้ามีผู้สาวก็จะไปอยู่ไปคนเดียวไม่ไปนะ <laughs> ครับผม
ฝากให้ใคร
ครับก็ ช่วงนี้ครับก็จะเป็นเดือนการออกทริปรัวๆนะครับ ก็ เดี๋ยววันที่9ครับอีก10 วัน 9 คืนนะครับ10 วัน 8 คืน 9 คืนนะครับ กับอุ้มฟาร์มอีกนะครับ รอบนี้มา3 วัน 2 คืนนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าไปอีก10 วัน 9 คืนนะครับ ก็อีกไม่กี่วันนะครับก็ไปอีกนะครับ ช่วงนี้ครับก็ อยู่ในช่วง อะไรนะ <laughs> ในช่วงแบบ โบยบินครับลาลาครับลาลา ช่วงลาลานะครับ ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับติดตามนะครับเราจะมีคลิปอะไรดูเรื่อยๆนะครับ แต่ เย็นนี้ครับก็นั่งถ่ายทอดสดกันอีกรอบ ครับ ว่ามีอะไรน่ากินบ้างอันนี้แม่สาวไม่รู้จัดอะไรให้ ผมฝากนะครับ ผมว่าปลาดอลลี่ไม่น่ารอดนะครับสำหรับแบสาวนะ <laughs> อาหารรักเขา
อ่านรัก
อาหารรักเขา
ผมชอบ
ผมชอบครับผมชอบปลาดอลลี่หมอบอกว่ามัน
ปลาไม่มีก้างครับ
ปลาไม่มีกล้าง
ไม่ใช่ปลานังโกนะครับ
หมอชอบกินปลาไม่มีก้างครับ ครับอย่าลืมครับติดตามด้วยครับก็ช่วงนี้ครับอุ้มฟาร์มจะถ่ายทอดสดเป็นระยะระยะนะครับ กับสถานที่ท่องเที่ยว ที่อุ้มฟาร์มได้ไปนะครับเนาะนะครับ ตอนนี้อยู่เมืองสุรินทร์นะครับ3 วัน 2 คืนนะครับเต็มๆเลยนะครับ เนาะอันนี้ก็จะเป็นคืนแรกนะครับ คืนแรกนะครับ วันนี้แบสซาวก็พามาท่องราตรีครับผม นะครับ มาหาดูเส้นทางว่า จะมีคนไหนมายืนใกล้ใต้ต้นมะขามไหมอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้
ไม่ใช่โคราช
ก็หาไปเรื่อย
ไม่ใช่น้ำหลวงไม่ใช่น้ำหลวง
เดี๋ยวไม่ใช่ใช่ไหม นะครับ หมอก็กำลังหาว่ามีใครมายืนใต้ต้นมะม่วงไหม นะครับ นะครับเดี๋ยวค่ำคืนนี้ดูกันครับว่าแบสซาวจะเตรียมเมนูอะไรไว้ให้เราได้มาชิมกันนะครับนะครับเดี๋ยว ติดตามเป็นช่วงแล้วกันครับ ช่วงนี้กับ ช่วงการเดินทางก่อนนะครับนะ ครับโอ้แบสซาวเป็นโชเฟอร์เลยครับวันนี้ครับเพราะผมไม่รู้เส้นทางครับ <laughs> นะครับ โอเคครับช่วงนี้ครับโอ้ยอากาศดีดีครับ เหงื่อแตกสะ <laughs> ดีจริงๆครับ <laughs> โอเคครับกับทริป ช่วงนี้ครับ กับการไปท่องราตรีซื้อของมาทำกินนะครับเนาะซื้อเสบียงแล้วกันนะครับเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันช่วงต่อไปครับ กับช่วงเมนูอร่อยกับเบสซาวครับ ไม่รู้เบสซาวเตรียมอะไรมาให้เรานะครับเนาะ โอเคครับช่วงนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวผม ขอตัวดูเส้นทางก่อนแล้วกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับตอนนี้อุ้มฟาร์มอยู่ที่เมืองสุรินทร์เมืองช้างของเรานะครับโอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้ากับเมนูสุดอร่อยจากแบสซาวเดี๋ยวเราไปดูกัน ช่วงนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ